นี่ครับผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่ เอาสิมาซิมเบิ่งนะครับ เป็นไดนี่ครับ คนให้เบิ่งครับนี่ ผมบ่ทันใส่น้ำตาลนะครับรอบนี้เราสิมาซิมแล้วใส่น้ำตาลมันสิออกหวานๆหอมๆหอม หอมผงพะโล้นะครับ นี่ปรุงสีก่อน ซีอิ๊วดำ น้ำตาลครับผมใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บเรา น้ำตาลปี๊บมันสิได้หอมน้ำตาลนะครับโอ้ เมนูนี้มันสิออกหวานๆนะครับสิบ่คือไก่แต้น้ำปานใดครับสิออกหวานๆหอมๆครับนี่ ใส่น้ำตาลใส่ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไก่สิสุกเดี๋ยวมาปรุงอีกรอบนึงครับ นี่ครับมาเบิ่ง ครับ ตุ๋นไปเปื่อยๆครับ นี่ครับนี่ก้อนน้ำตาลยังอยู่ครับให้น้ำตาลละลายแล้วมันสิหอมหอมน้ำตาลปี๊บครับนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ